สวัสดีครับ รายการกรุงธนบุรี เอฟ ซี Update กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับในสัปดาห์นี้ ซึ่งในสุดสัปดาห์นี้ครับในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ กรุงธนบุรี เอฟ ซี ของเรามีคิวที่จะออกไปเยือนอ่างทอง เอฟ ซี โดยความพร้อมของนักเตะของเราจะเป็นยังไงไปติดตามชมกันได้เลยครับ เราพ่ายแพ้มาหลายนัดแล้วครับ เมื่อไหร่เราจะกลับมาสักที
ก็ จะพยายามกลับมาให้เร็วที่สุดครับ ก็ถ้า นัดหน้า ก็อยากจะกลับมาให้ ให้ได้ครับผม
ฟอร์มการเล่นของตัวเองคิดว่า drop ลงไปไหมหลังจากพ่ายแพ้มาแล้ว
ก็ drop ลงไปบ้างครับผม ความมั่นใจลดน้อยลงไปครับ แต่ก็พยายามจะ ทำให้ดีที่สุดครับ
ครับ พูดถึงเกมนัดหน้านิดนึงเราต้องออกไปเยือน
ก็แฟนบอลเขาเยอะก็ สภาพสนามก็ไม่ค่อยคุ้นด้วย ยังไงก็ จะเต็มที่ครับ ถ้ามีโอกาสได้ลงสนามครับผม
ฝากถึงแฟนบอลหน่อยครับนัดนี้ถ่ายทอดสด
ก็ช่วยกันเชียร์กรุงธนบุรี เอฟ ซี ครับ วันอาทิตย์นี้ครับ
ที่เราจะเจออ่างทองครับ
ครับผม
มองเกมนี้ยังไงบ้าง
ก็ เกมที่เจออ่างทองนะครับ ก็เราก็ยังไม่เคยเห็นอ่างทองเล่นด้วยครับ ก็ ไม่รู้ว่าเขาเล่นในรูปแบบไหนครับ ก็ มองว่าน่าจะ เราก็ต้องทำให้เต็มที่ครับว่าเราต้องเอาเกมของเราสู้กับเกมของเขาให้ได้ครับผม
การพ่ายแพ้ติดต่อกันหลายๆนัดนี่ส่งผลกระทบต่อกำลังใจของผู้เล่นในทีมไหม
มัน มันก็มีมีครับมันส่งผลครับทำให้ พวกเรา อืม เสียกำลังใจไปบ้างครับแต่ยังไงก็เราต้องสู้กันครับ ก็จะทำให้เต็มที่ก็ ก็ต้องแล้วแต่ผู้ใหญ่เห็นว่าเรามีประโยชน์ในส่วนไหนเราก็ จะทำส่วนนั้นให้เต็มที่ครับผม
ครับผม ในวันอาทิตย์นี้ครับพบกับอ่างทอง มีความมั่นใจในเกมนัดนี้มากน้อยแค่ไหนครับ
ที่จริงเรามั่นใจทุกเกมเลยนะตั้งแต่เล่นมาแต่ว่ารายละเอียดระหว่างเกมมันมีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ ทำให้ผลการแข่งขันมันไม่เป็นไปแบบที่เราต้องการ กับเกมอ่างทองก็เหมือนกันเราก็ค่อนข้างมั่นใจเห็นอ่างทองเล่นมา สองสาม ครั้งแล้วเขาก็มีจุดอ่อนเยอะพอสมควร นะครับเกมนี้ก็ค่อนข้างมั่นใจ
การที่อ่างทองมีเกมกลางสัปดาห์คิดว่าเอ่อมีเป็นข้อได้เปรียบของกรุงธนบุรี เอฟ ซี ไหมครับ
อาจจะมีบ้างนิดหน่อยแต่คิดว่าเขามาเจอกับบางกอกก็คงจะไม่ได้ใช่ชุดเต็มเขาคงจะไม่ได้คาดหวังกับถ้วยนี้อะไรเยอะ นะครับก็ ของจริงที่เราไปเห็นน่าจะเป็นแมตช์ที่เขาเตะกับราชประชามากกว่า ก็ถ้าถามว่าเรื่อง สภาพนักเตะเขาคิดว่าไม่น่าจะเป็นผลเท่าไหร่แล้วก็เล่นบ้านเขาเตะ ห้าโมงครึ่งด้วย หลบแดดนิดหน่อยก็ ไม่น่าจะมีปัญหากับเขาครับ
ไปห้าโมง
อือฮึ
ความคาดหวังในเกมนัดนี้ครับคิดว่า จะสามารถเอาชนะอ่างทอง เอฟ ซี ได้หรือเปล่า
ความคาดหวังในเกมเนี่ยผมคิดว่าแต้มมีแน่นอน แต่ผมมองที่สามเลยแบบนี้ต้องสามแต้มเท่านั้น ครับ
เอ่อหลังจากพ่ายแพ้มาหลายนัด มีผลต่อสภาพจิตใจนักกีฬามากน้อยไหมครับ
สภาพจิตใจนักกีฬาไม่น่าจะมีผลนะนี่เป็นทีมของนักสู้อยู่แล้วเพราะเขามายืนถึงตรงนี้ได้เพราะเขามีจิตใจที่เป็นนักต่อสู้อยู่แล้วเรื่องสภาพจิตใจไม่น่าจะมีปัญหาครับ
ฝากถึงแฟนบอลครับเกมวันอาทิตย์นี้ถ่ายทอดสดผ่านทาง เอส เอ็ม เอ็ม ที วี
ก็อยากให้ ช่วยดูช่วยตามเชียร์กันนะครับเราก็เราก็รู้สึกไม่ดีที่อันดับมันรูดลงมาเรื่อยๆแต่ถ้ามองในแง่เป็นจริงเนี่ย เรา เราห่างจากอันดับของแชมเปี้ยนลีก อยู่สิบคะแนนแต่เตะน้อยกว่านั้นหนึ่ง เรายังสู้อยู่ก็ขอให้ตามเชียร์ตามดูกันแล้วกันนะครับเพราะว่าเราเราเต็มที่ทุกนัดอยู่แล้วหลังจากนี้เราไม่ศูนย์ก็สามไปเลยนะครับเพราะเป้าหมายเราที่แชมเปี้ยนลีกอยู่แล้วครับ